เด็กหญิง นิยาย
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ 65 คนสนิทของแม่ทัพลั่วผู้นี้มีชื่อเสียงในกองทัพไม่น้อย พอเขาขยับตัว ทหารกองทัพหลักก็ไม่มีใครอยู่เฉย พากันก้าวขึ้นหน้าตามไปด้วย ดาบที่ห้อยอยู่ข้างเอวถูกชักออกจากฝักประมาณหนึ่งชุ่นในท่าเตรียมพร้อม แม่ทัพเหวินเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายด้วยแววตาตื่นตระหนก ขณะเดียวกันทหารรักษาพระองค์สามนายที่กำลังตรวจค้นทหารคนอื่นๆอยู่ก็ชะงักไปเล็กน้อย หนึ่งในนั้นก้าวเข้าไปหยุดอยู่ด้านหลังทหารที่เพิ่งถูกค้นตัว ก่อนจะล้วงมือเข้าใต้แขนเสื้ออย่างเงียบเชียบ แม่ทัพเหวินไม่มั่นใจในจุดยืนของกองทัพหลัก เขายกมือไพล่หลัง ส่งสัญญาณให้ลูกน้องเป็นการเตือนให้พวกเขาเตรียมพร้อม ปากยังหัวเราะเบาๆ คิดหาคำพูดเพื่อให้อีกฝ่ายระงับโทสะ ปั้ง เสียงระเบิดพลันดังขึ้นพริบตานั้นหน้าผากของแม่ทัพเหวินก็ปรากฏรูโบเล็กๆเพิ่มขึ้นมารูนึง มีเลือดไหลทะลักออกมา พร้อมกับร่างที่โอนเอ็นก่อนจะคว่ำหน้าลงกับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวคล้ายหยุดนิ่งไปสองอึดใจ ทหารรักษาพระองค์ที่มากับแม่ทัพเหวินพอได้สติก็วิ่งเตลิดไปอย่างไร้ทิศทาง มีคนตะโกนร้อง ทัพหลัก ยิงมาจากกองทัพหลัก มีทหารโผล่ขึ้นมาจากกำแพงเมืองนับไม่ถ้วน ในมือของพวกเขามีคันธนูที่เล็งไปยังกองทัพที่อยู่เบื้องล่าง ความโกลาหลปะทุขึ้นในหมู่ทหารกองทัพหลัก คนสนิทของแม่ทัพลั่วรีบถอยกลับเข้าแนวทัพอย่างรวดเร็ว ทหารทัพหน้าที่ยังไม่ทันเข้าใจสถานการณ์ ก็ยกโล่ขึ้นตั้งรับ พลางจัดขบวนให้เข้าสู่รูปแบบพร้อมรบส่วนผู้ที่อยู่ด้านหลังก็เหลียวซ้ายแลขวาอย่างตื่นตระหนก ทว่ากลับไม่อาจระบุได้ว่าเสียงระเบิดนั้นดังมาจากทิศใด พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียงนั้นเกิดจากสิ่งใดกันแน่ คนสนิทของแม่ทัพลั่วตะโกนก้อง กองทัพหลักของพวกเราจงรักภักดีต่อตวนอ๋อง แต่คนต่ำช้าอย่างพวกเจ้ากลับวางแผนใส่ร้ายพวกเรา ทหารรักษาพระองค์หวาดกลัวจนตัวสั่นแม่ทัพเหวินตายแล้ว รองผู้บัญชาการที่อยู่บนกำแพงเมืองก็ยืนขาสั่นทำอะไรไม่ถูก กองทัพหลักมีทหารถึง 50,000 นาย อีกทั้งยังมีอาวุธที่ทรงอานุภาพอยู่ในมือ ส่วนพวกเขามีใครจะสามารถต้านทานอาวุธชนิดนี้ได้บ้าง เมืองหลวงจะต้านศึกได้อีกกี่วัน แล้วเขาจะรายงานเรื่องนี้กับตวนอ๋องอย่างไรดี มีเสียงสั่งการ พลธนู ยิง กองทัพหลักสั่งการ ถอย ถอย แม่ทัพลั่วยังอยู่ในมือพวกมัน กองทัพฝ่ายซ้ายที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยได้แต่งุนงง ทหารจากกองทัพฝ่ายขวาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว พวกเขาออกคำสั่งให้ทหารโจมตีกองทัพหลักจากด้านข้างทันที หลินเสวียนอิงและแม่ทัพคนอื่นๆถูกขวางอยู่หน้าประตูวังหลวง ขันทีกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ขอความร่วมมือจากไต่เท้าทุกท่าน ก่อนเข้าวังจำเป็นต้องขออนุญาตตรวจค้นตัวพวกท่านอีกครั้ง หลินเสวียนอิงรู้ดีว่าตวนอ๋องหวาดกลัวสิ่งใด เขาได้แต่หัวเราะเยาะอยู่ในใจ แม่ทัพลั่วและผู้นำของกองทัพฝ่ายซ้ายไม่พอใจอย่างมาก แม่ทัพลั่วถึงกับตวาดเสียงดัง ให้ตวนอ๋องออกมาบอกข้าด้วยตัวเอง รอยยิ้มบนใบหน้าของขันทียังคงไม่เปลี่ยนแปลง ท่านอ๋องมอบหมายให้ข้าน้อยเป็นผู้กล่าวแทน หากตรวจค้นแล้วไม่พบสิ่งใด ท่านอ๋องจะออกมาขอขมาต่อทุกท่านด้วยตัวเอง แม่ทัพลั่วกำลังชั่งใจว่าจะระเบิดอารมณ์ดีหรือไม่ หลินเสวียนอิงใช้จังหวะนี้ราดน้ำมันลงกองไฟซ้ำอีกครั้ง ด้วยการกล่าวว่า จนถึงตอนนี้ท่านอ๋องยังไม่ปรากฏตัว หรือว่าท่านอ๋องถูกพวกเจ้าจับตัวเอาไว้ ขันทีเตรียมการมาอย่างดี เขาหรี่ตาแล้วเอ่ย ไต่เท้าทั้งหลายต่างก็เป็นขุนนางใหญ่ ย่อมมีความใจกว้าง อย่าได้ทำให้ข้าน้อยลำบากใจเลย เขาว่าแล้วก็โบกมือ มีองครักษ์ก้าวออกมาจากที่ซ่อน ล้อมคนทั้งหมดเอาไว้ ทหารชายแดนย่อมไม่ใช่ลูกพลับนิ่ม ที่ใครจะรังแกได้ง่ายๆ ทันทีที่เห็นแม่ทัพลั่วตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก พวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะลงมือ สองฝ่ายประจันหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงตะโกนรายงานดังมาจากด้านหลัง รายงาน ทหารกองทัพหลักก่อกบฏ นับตั้งแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันตรงหน้าประตูเมือง กลุ่มผู้ต้องสงสัยก็วิ่งหนีกลับไปรวมกับกองทัพของตัวเอง ท่ามกลางความโกลาหล หวีหว่านอินจับมือหญิงใบ้ แล้วลากกลับไปยืนหลังแนวกำบังของกองทัพฝ่ายขวา ลูกธนูที่ยิงจากกำแพงเมืองด้านบน พุ่งเป้าไปยังกองทัพหลัก เปิดโอกาสให้กองทัพฝ่ายขวามีเวลาพักหายใจ ความจริงนี่เป็นแผนการที่หวีหว่านอินเพิ่งคิดได้เมื่อครู่ ทหารจากกองทัพฝ่ายขวาที่มีปืนอยู่ในมือ ฉวยจังหวะที่กองทัพหลักกำลังปะทะกับทหารรักษาพระองค์ เคลื่อนกำลังเข้าใกล้กำแพงเมืองอย่างเงียบงัน จัดกระบวนทัพตามแบบแผนที่ฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด ก่อนจะเล็งปลายกระบอกปืนขึ้นด้านบน โดยที่ทหารรักษาพระองค์ยังไม่ทันรู้ตัวแม้แต่น้อย ฮองเฮา ทหารร่างยักษ์ที่คุ้นตาคนหนึ่งวิ่งตรงมา เขาสังเกตจากลักษณะท่าทางก็รู้ได้ทันทีว่าใครเป็นใคร จึงรีบคุ้มกันสตรีทั้งสอง ถอยเข้าไปอยู่หลังแนวกำบัง หวีหว่านอินถาม ฝ่าบาทอยู่ที่ใด อยู่นี่ ใบหน้าที่ซีดขาวของเซี่ยโหวตั้นโผล่ออกมา พร้อมกับกวักมือเรียก ไม่ต้องไปไหนแล้ว หวีหว่านอินยิ้มให้ จับมือของเซี่ยโหวตั้นเอาไว้แน่น เซี่ยโหวตั้นดึงร่างหญิงสาวให้มาอยู่ด้านหลัง แล้วหันไปพยักหน้าให้กับทหารร่างยักษ์ ทหารผู้นั้นชูปืนในมือขึ้นสูง ตะโกนก้องเพียงสั้นๆ บุก ณ ประตูวังหลวง ยามนี้คนของแม่ทัพลั่วกำลังต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย กับทหารองครักษ์ของตวนอ๋อง ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีการเตรียมแผนสำรอง ก่อนที่จะเข้าเมือง ทุกคนต่างรู้สึกระแวง จึงซ่อนอาวุธลับเอาไว้กับตัว อีกทั้งพวกเขายังมีวรยุทธ์สูงส่ง จึงต่อสู้กับคนของตวนอ๋องได้อย่างไม่เสียเปรียบ แต่ทหารที่ซุ่มอยู่ก็มีจำนวนมากเหลือเกิน เพราะมีกำลังคนน้อยกว่า สุดท้ายคนของแม่ทัพลั่วก็ทยอยล้มลงไปคนแล้วคนเล่า เหลือเพียงแม่ทัพลั่วที่ยังยืนหยัดต่อสู้อย่างยากลำบาก หลินเสวียนอิงถอยไปยืนเงียบๆอยู่มุมนึง คอยจับตามองสถานการณ์เบื้องหน้า เขามองเห็นทหารทั้งหมดที่ซ่อนตัวอยู่ และหลังจากประเมินความได้เปรียบเสียเปรียบของทั้งสองฝ่ายจนแน่ใจแล้ว จึงตัดสินใจลงมือ เขาลั่นไกใส่ขันทีคนหนึ่ง ก่อนจะออกคำสั่งสั้นๆ ลงมือ สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นวันที่ยากจะลืมเลือน คนส่วนใหญ่ตายไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ถ้าจะใช้คำพูดมาบรรยายความรู้สึก ก็คงต้องบอกเพียงว่าสวรรค์ลงทัณฑ์ ก่อนหน้าเพียงแค่อึดใจ กองทัพหลักถูกรุมโจมตีจากสามฝ่าย มีทั้งลูกธนูที่ยิงลงมาจากกำแพงเมือง ทหารของกองทัพฝ่ายขวาที่เข้าร่วมการต่อสู้อย่างกระตือรือร้น ทหารของกองทัพฝ่ายซ้ายที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับใคร แต่พอได้ยินคำสั่งของทหารรักษาพระองค์แล้วก็เข้าร่วมวงด้วย แต่สามฝ่ายที่รุมโจมตีกองทัพหลักต่างเป็นอิสระต่อกัน ไม่มีใครสั่งการใครได้ ทหารกองทัพหลักล้วนเป็นทหารที่กรำศึกมานาน แม้จะเกิดความโกลาหลเพราะถูกลอบโจมตีในคราแรก ทว่าหลังจากตั้งสติได้ก็ตั้งรับได้อย่างเป็นระเบียบ ด้วยกำลังพลที่เหนือกว่า ทหารม้าที่ประจำอยู่ทั้งปีกซ้ายและปีกขวา ทำงานสอดประสานกันอย่างชำนาญ บุกขนาบกองทัพฝ่ายขวาและซ้ายจนแตกกระเจิง ก่อนจะใช้บันไดยาวพาดขึ้นกำแพงเมือง เพื่อจัดการทหารรักษาพระองค์อย่างเด็ดขาด ทหารรักษาพระองค์ตกตะลึงกับความดุดันของกองทัพหลัก จึงระดมยิงธนูเข้าใส่ไม่หยุดยั้ง พยายามสกัดไม่ให้พวกเขาปีนขึ้นสู่กำแพงเมืองได้ ไม่นานนักก็มีเสียงตะโกนว่าบุก จากกองทัพฝ่ายขวา การสู้รบจึงยิ่งทวีความดุเดือดมากขึ้นทว่าหลังจากนั้นทุกอย่างกลับพลิกผัน เสียงนั่นมันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่เสียงกลองศึกที่เคยดังก้องกลางสมรภูมิรบมานานปี หากแต่คล้ายเสียงฟ้าผ่าที่ฟาดซ้ำลงมาไม่หยุดราวสวรรค์พิโรธ พุ่งเป้าไปยังกำแพงเมืองและกลางสนามรบพร้อมกัน ทหารที่อยู่นอกเมืองต่างเงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาหวาดหวั่น บริเวณที่เสียงนั้นกระทบ ปรากฏละอองเลือดและเศษเนื้อปลิวว่อน ไม่มีอาวุธใดในโลกที่สร้างความเสียหายได้อย่างน่าสะพรึงกลัวเท่านี้มาก่อน ทหารรักษาพระองค์ที่อยู่แนวหน้าสุด รวมถึงรองผู้บัญชาการ ถูกสังหารภายในเวลาเสี้ยวอึดใจ รองแม่ทัพของกองทัพหลักผู้กรำศึกมาทั้งชีวิต ยังไม่ทันรู้ตัวว่าอาวุธชนิดใดปลิดชีพตน ก็ร่วงลงจากหลังม้ากลายเป็นวิญญาณไปเสียแล้ว ทหารที่เหลือพากันตะลึงงัน ยืนนิ่งราวท่อนไม้ทว่าทันสวรรค์หาได้สิ้นสุดไม่ กลับเบนเป้ามายังพวกเขาอย่างไม่ปราณี ไม่มีใครรู้วิธีป้องกันตัวจากอาวุธชนิดนี้ โล่และชุดเกราะที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันคมดาบคมหอก กลับเปราะบางราวกับเต้าหู้ทอด เมื่อเผชิญหน้ากับอาวุธชนิดนี้ ทันสวรรค์ยังคงฟาดลงมาอย่างบ้าคลั่ง บดขยี้เลือดเนื้อของทหารม้า สั่นคลอนขวัญและกำลังใจของพวกเขาจนกลายเป็นเถ้าธุลี ในที่สุดก็มีคนตะโกนเสียงสั่นว่า ทัพฝ่ายขวา เป็นกองทัพฝ่ายขวา บุคคลน่าสงสัยที่พวกเขาตามหาอย่างไม่ลดละ บัดนี้ได้เผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาแล้ว ไม่ใช่หนึ่งหรือสองคน แต่เป็นทหารทั้งกองทัพ ทหารที่ติดตามแม่ทัพลั่วเข้าสู่เมืองหลวง ล้วนเป็นยอดนักรบ ผู้สั่งสมประสบการณ์ในสนามรบมาอย่างโชกโชน ไม่เคยครั่นคร้ามต่อความตายทว่าในยามนี้เหล่าทหารแนวหน้ากลับถอยร่นอย่างไร้ระเบียบ เพราะสิ่งที่พวกเขาเผชิญไม่ใช่เพียงศึกสงคราม แต่เป็นการถูกไล่บี้เยี่ยงมดปวก ราวกับประตูนรกได้เปิดออก ปล่อยเหล่ายมทูตออกมากวาดล้างวิญญาณพวกเขาด้วยตนเอง การถอยร่นครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน กองทัพหลักที่เคยจัดกระบวนทัพอย่างเป็นระเบียบกลับแตกกระเจิงราวกับเม็ดทรายต้องลม ต่างคนต่างหนีตายอย่างโกลาหล ขณะที่ทหารด้านหลังซึ่งยังไม่รู้สถานการณ์จริง ยังคงกรูกันเข้ามา จนปะทะกับผู้ที่กำลังล่าถอยอย่างไร้ทิศทาง ล้มลุกคลุกคลานกันจ้าละวัน ประหนึ่งมดปลวกที่ถูกเหยียบจนเสียกระบวน กองทัพหลักยังเป็นขนาดนี้ ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงทหารรักษาพระองค์ การโจมตีบนกำแพงเมืองเริ่มไร้ระเบียบ ทหารตกใจจนขวัญกระเจิง หาทางหนีเอาตัวรอด หลบซ่อนอยู่หลังกำแพงด้วยความหวาดกลัว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีทหารบางส่วนที่กล้าหาญ อาศัยความได้เปรียบจากการยืนอยู่บนกำแพงเมือง ยิงธนูลงมาใส่ศัตรูที่อยู่ด้านล่าง ขณะเดียวกันทหารจากกองทัพฝ่ายซ้ายที่เพิ่งตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กลับไม่เห็นอาวุธของกองทัพฝ่ายขวา เพราะถูกกองทัพหลักบดบัง จึงบุกเข้ามาโดยไร้ซึ่งความหวาดเกรง หวังจะสร้างผลงานให้ตนเองทว่าทหารกองทัพหน้าที่กรูกันเข้ามา กลับมีสภาพไม่ต่างจากคลื่นกระทบฝั่ง แต่กระเซ็นอย่างไร้ทิศทาง กองทัพฝ่ายขวาเตรียมการมาอย่างดี ดินปืนที่เตรียมมามีมากราวกับไม่มีวันหมด ทหารคนสนิทที่หลินเสวียนอิงทิ้งเอาไว้ ก็สามารถบัญชาการรบได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่เริ่มเปิดฉากโจมตีจนถึงบัดนี้ ยังไม่สูญเสียกำลังพลแม้แต่คนเดียว คนสนิทของหลินเสวียนอิงวิเคราะห์สถานการณ์ตรงหน้า ก่อนจะโบกมือส่งสัญญาณ พาดบันได ภายในเมืองหลวง หลินเสวียนอิงยิงปืนออกไป3นัดรวด ปลิดชีวิตคนไป3คน ขันทีคนหนึ่ง และผู้นำทัพอีก2 เขาจัดการเด็ดหัวผู้นำของแต่ละฝ่าย ก่อนจะค่อยๆไล่เก็บศัตรูที่เหลืออย่างใจเย็น ทหารที่เขาพามาด้วยล้วนเป็นยอดฝีมือ ลงมืออย่างรวดเร็วฉับไว ยามเผชิญหน้ากับกองกำลังของตวนอ๋อง กระสุนที่ยิงออกไปแทบไม่พลาดเป้า แม้องครักษ์ของตวนอ๋องจะโหมกำลังเข้ามาไม่ขาดสาย แต่กลับขาดความฮึกเหิม ถึงขั้นไม่กล้าล่วงล้ำเข้ามาในรัศมีการยิง ทำได้เพียงยิงธนูหรือขว้างอาวุธลับจากระยะไกลเป็นพักๆเท่านั้น หลินเสวียนอิงหาที่กำบังตัว รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการให้พวกเขายิงกระสุนจนหมด จึงหัวเราะเยาะ ฝันหวานเกินไปแล้ว มีเสียงระเบิดดังแว่วมาจากหน้าประตูเมืองที่อยู่ไกลออกไป หลินเสวียนอิงเอ่ยขึ้นอย่างเป็นต่อว่า ลองเดาดูสิ พวกเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะพังประตูเมืองลงได้ วันนี้ไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมือง ต่างถูกกวาดล้างด้วยอาวุธที่ทรงพลัง และมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรง ความจริงหลังจากกองทัพฝ่ายขวาสังหารคนไปรอบแรกแล้ว พวกเขาก็พุ่งความสนใจไปที่การพังประตูเมือง ไม่สนใจจะต่อยตีกับทหารจากกองทัพหลัก หรือกองทัพฝ่ายซ้ายต่อ ส่วนทหารจากสองทัพนั้น แม้จะได้หยุดพักหายใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้กองทัพฝ่ายขวาอีกต่อไป ประตูเมืองพังทลายลง กองทัพฝ่ายขวาจัดการกวาดล้างทหารรักษาพระองค์ที่ยังหลงเหลืออยู่ภายในเมือง ทหารของกองทัพหลักบางคนคิดว่าการหนีเอาตัวรอดเป็นเรื่องที่น่าอดสู จึงพยายามหยิบทวนขึ้นมาต่อสู้กับทหารกองทัพฝ่ายขวา ทว่าเท้ากลับหนักอึ้ง ราวกับถูกบางอย่างถ่วงเอาไว้ ปึก เสียงทวนหล่นจากมือ ทหารผู้นั้นถึงกับพึมพำอย่างเหม่อลอย หรือสวรรค์ต้องการเอาชีวิตข้า ในตอนนี้เองมีธงผืนใหญ่ถูกปักไว้บนป้อมปราการเหนือกำแพงเมือง เป็นธงที่มีพื้นสีดำปักลวดลายมังกร9ตัวด้วยดิ้นสีทอง ผืนธงโบกสะบัดอยู่ท่ามกลางสายลมที่พัดแรง มังกร9ตัวเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้ เซี่ยโหตั้นจูงมืออีหวานอินก้าวขึ้นไปบนกำแพงเมือง พวกเขาเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริง ยืนมองทหารกบฏที่อยู่เบื้องล่าง ทหารร่างยักษ์เปล่งเสียงดังที่พอจะได้ยินกันทั่ว ฮ่องเต้ประทับอยู่ณที่แห่งนี้ ยังไม่ยอมแพ้อีกหรือ เหล่าทหารกบฏตัวแข็งทื่อก่อนออกศึก ทหารเหล่านี้ต่างรู้ดีว่าพวกเขาต้องเป็นดาบให้ตวนอ๋องใช้ปราบปรามผู้ภักดีต่อฮ่องเต้ที่ยังหลงเหลืออยู่ทว่าไม่มีผู้ใดล่วงรู้มาก่อนเลย ว่าผู้ที่พวกเขาต้องจัดการนั้นจะเป็นฮ่องเต้เอง การเป็นปฏิปักษ์ต่อฮ่องเต้มีโทษสถานใด กองทัพฝ่ายซ้ายยังมีรองแม่ทัพเหลืออยู่อีกหนึ่ง เขาตะโกนเสียงสั่นคล้ายคนสิ้นหวังที่ใกล้คุ้มคลั่ง ฮ่องเต้สิ้นพระชนไปแล้ว นี่จะต้องเป็นตัวปลอมที่กองทัพฝ่ายขวาหามาตบตาพวกเรา กองทัพฝ่ายขวา กองทัพฝ่ายขวาคือกบฏ ทหารร่างยักษ์หันไปมองเซี่ยโหตั้น ในเวลาเช่นนี้ควรให้ฮ่องเต้เป็นผู้ประกาศแสนยานุภาพให้ทุกคนได้ประจักษ์ เซี่ยโหตั้นพยักหน้า เรียบเรียงคำพูดในใจครู่หนึ่งแล้วเอ่ยออกไป สุนัขที่หลังหักอย่างเจ้าบังอาจมาเห่าหอนต่อหน้าข้าเช่นนี้ นับว่าไร้ยางอายอย่างหาใดเปรียบ เหล่าทหารของกองทัพฝ่ายขวาได้ยินคำด่าที่ถูกใจ ก็พากันส่งเสียงโห่รับ เซียโหตั้นเห็นแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความประหลาดใจของหวีหวานอิน แล้วก็ให้หัวเราะเบาๆไม่ได้ ข้าเก็บคำพูดนี้ไว้ในใจมานานกว่า10 ปี วันนี้ได้มีโอกาสระบายออกมาเสียทีสะใจนัก เซียโหตั้นยังคงประกาศต่อ ตวนอ๋องคือโจรถอย ปลอมแปลงราชโองการ ลอบเรียกทหารชายแดนเข้ายึดเมืองหลวง วางแผนลอบสังหารฮ่องเต้อย่างอุกอาจ ความผิดมหันต์เช่นนี้ มีโทษเพียงสถานเดียว ไอสังหารที่แผ่อยู่รอบร่างเขานั้น ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็จะสามารถเลียนแบบได้ง่ายๆ ความจริงแล้ว รองแม่ทัพเองก็รู้แก่ใจดีว่าใครเป็นใคร เขาแข้งขาอ่อน คุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับแววตาสิ้นหวัง กระหม่อมสมควรตาย เซียโหตั้นหยุดไปชั่วขณะแล้วกล่าวต่อ แต่ฮองเฮากลับมีเมตตา เห็นแก่ที่พวกเจ้าไม่รู้ความจริง วันนี้ใครที่คิดกลับตัวกลับใจ ข้าจะไม่ติดใจเอาความ ทหารกบฏได้ยินแล้วก็ยอมศิโรราบในทันที ทหารของกองทัพฝ่ายขวาบุกเข้าเมืองหลวงด้วยความฮึกเหิม พวกเขาทำงานประสานกับกลุ่มของหลินเสวียนอิงที่อยู่ในเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ จัดการทหารรักษาพระองค์ที่ยังไม่ยอมจำนน และมุ่งหน้าไปยังวังหลวง ชาวบ้านต่างพากันเก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้าน เสียงฝีเท้าของนักรบผู้เจนศึกที่เหยียบย่ำลงบนพื้น สร้างความหวาดหวั่นให้กับราษฎรเมืองหลวงอย่างยิ่ง ทุกคนต่างคิดในใจว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้จะต้องหลบซ่อนอยู่ในบ้านอีกกี่วัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อุบัติขึ้นอีกแล้ว เซียโหตั้นคอยสั่งการอยู่นอกเมือง ผ่านไปพักใหญ่ คนสนิทของหลินเสวียนอิงก็วิ่งเข้ามารายงาน ตวนอ๋องซ่อนตัวอยู่ในตำหนักบรรทมไม่ยอมออกมา อีกทั้งยังจับตัวราชทายาทและครอบครัวของไต้เท้าอีเป็นตัวประกัน รองแม่ทัพหลินไม่กล้าบุกเข้าไป จึงให้กระหม่อมกลับมาทูลรายงานฝ่าบาทว่า เขาลังเลเล็กน้อย ก่อนจะถามตามที่ได้ฟังมา เขาจะขออนุญาตใช้ทางลัดได้หรือไม่ เซียโหตั้นชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า ใช้ได้ หลินเสวียนอิงพาทหารเดินอ้อมไปทางตำหนักเย็นอย่างชำนาญเส้นทาง เขาสะเดาะดานประตู ยกของที่วางอำพรางสายตาออก แล้วคลานเข้าไปในอุโมงค์ ตอนที่พวกเขาคลานมาถึงปลายอุโมงค์อีกด้านหนึ่ง ภายในตำหนักบรรทมก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นพอดี ต้นเรื่องเกิดจากขันทีคนหนึ่งเห็นว่าสถานการณ์กำลังพลิกผัน จึงพยายามเกลี้ยกล่อมตวนอ๋องว่า ตราบใดที่ขุนเขายังเขียวขจี อย่าได้กลัวไม่มีฟืนเผา กล่าวจบก็ทำท่าจะเข็นเก้าอี้ พาตวนอ๋องหลบหนี แต่ในขณะเดียวกันก็ชักมีดออกมา คิดจะสังหารอีกฝ่ายเพื่อรักษาชีวิตของตนเองไว้ ถ้าว่าถึงอูฐจะผอม แต่ก็ยังใหญ่กว่าม้า แม้ตวนอ๋องจะตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ แต่ก็ยังมีมือสังหารเดนตาย คอยคุ้มกันอยู่ในที่ลับ มือสังหารของตวนอ๋องจับขันทีคนนั้นเอาไว้ทันที เรื่องนี้ทำให้ตวนอ๋องที่เดิมทีมีความแค้นสุมอกอยู่แล้ว ระเบิดโทสะออกมา เขาบิดคออีกฝ่ายจนสิ้นใจด้วยมือตนเอง ยามนี้อารมณ์ของตวนอ๋องใกล้เคียงกับคำว่าบ้าคลั่งไปทุกขณะ เขาเข็นเก้าอี้มาหยุดอยู่ตรงหน้าตัวประกัน ชี้ไปยังสตรีผู้หนึ่ง ออกคำสั่งเสียงเย็นเยียบ ฆ่านาง แล้วตัดหัวโยนออกไปให้เสี่ยโหตั้นดู
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ